จากที่เรา ออกจากโรงแรมนะคะ เราก็ผจญภัยจนมาถึง ป้ายรถที่จะไป โอตารุค่ะ เราก็มาถึงสถานีโอตารุเรียบร้อยแล้วนะคะ 9:15 ออกจากโรงแรมมา 7:30ค่ะ โกโก้นี่รถไฟที่เรามานะคะ พวกเราเดินไปข้างหน้ากันแล้ว มาถึงก็แชะรูปเลย คุณทนายอาหารเช้าที่ตลาดปลาโอตารุนะคะ อันนี้เมนู ปู เมนูปูนะคะ 28,000 เยนค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ของเราอยู่โต๊ะข้างหน้าโน้น เมนูปลาไหลนะคะ อันนี้เป็นปลาขอดเป็นเซตค่ะของโลก มาชิมปลาไหลค่ะ เดินตรงมาจากสถานีรถไฟตรงมาหาทะเลเลย ครึ่งกิโลค่ะ ข้ามถนนมาก็จะมาเจอกับคลอง โอตารุ มีเรือด้วยนะคะ ค่าเรือ 1,800 เยน นั่งได้ 40 นาทีค่ะ นี่ บริเวณคลองโอตารุ กรุ๊ปเราเดินไปข้างหน้าแล้ว คุณทนายถ่ายรูปอยู่ครับคลองโอตารุค่ะคลองโอตารุ เดินตรงมาจากสถานีรถไฟเลยนะคะ ประมาณครึ่งกิโล ก็จะมีบรรยากาศแบบนี้ ค่ะ ไงคะคุณ อากาศเย็นไหมคะ
เยี่ยมโอตารุพี่
โอตารุหนาว
เป็นไงคะ
ค่ะ อากาศดีมาก
เป็นไงคะ
4 องศาวันนี้
4 องศา
หนาวก็จริงนะ มากับเพื่อนแล้วอบอุ่น
นี่
ปากหวานจริง
หนาวมากค่ะ
ดูโอ้นี่คนปิดท้ายงาน
คลองโอตารุอีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้กลุ่มของเรา เย่ไปค่ะพิพิธภัณฑ์ดนตรีค่ะ ไปอยู่ในร้านพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีที่เมืองโอตารุนะคะ ฟังเสียงค่ะ เรือเตา 2024 ค่ะ
ไอ้ตึกกะเพราเนี่ยอะไร บ้านมิวเซียม
โอตารุเมืองโอตารุค่ะ
อาจจะเป็นนาฬิกา
แล้วก็
ทุกอย่างนะ
ร้านนู้นคาเฟ่ที่เราหมายตาไว้อยู่ตรงข้ามเลยเปา และก็ตรงนี้ค่ะกล่องดนตรี ได้มาแล้ว เป็นไงคะหิ้วกันมาคนละกล่องสองกล่อง เพลิดเพลินฟังแล้วจะหลับแล้วใช่ไหมคะน่า เมนูอะไรคะมาดาม
แวกิวเนื้อแวกิว
เนื้อแวกิวย่าง เตาถ่านไหมน่ะ
เตา personal เลยนะ เตาส่วนตัวไม่ต้องแบ่งใคร
อืม
เดือดด้วยกริบกริบกริบครับ
กินสักชิ้นหนึ่ง
อร่อยนะเนื้อ
จ้าวากิวด้วย
เชียวเหมือนเล่นขายของเลย
โอเค กินให้อร่อยนะจ๊ะ
นี่แหละอาหารแคมปิ้งเหรอเนี่ย
อ่าฮะ
มาเถอะไปแคมป์กัน
สุกี้เนื้อวากิวที่โอตารุค่ะ ไม่รู้ว่าโต๊ะโน้นเขากินอะไรกัน
ถ่ายยัง เดี๋ยว
นะคะจุดไฟแล้ว เรามาทานให้อร่อยกันค่ะ ค่ะ มื้อกลางวันที่โอตารุนะคะ มาดูซิทานอะไรกันบ้าง ของหน่อยเป็น
ปลาไหลกับวากิว
โอเค ของนก
หมดแล้วครึ่งหนึ่ง
อะไรอ่ะปลาไหลเหรอเอาตะเกียบหล่นของน้อง
ปลาไหล ปลาไหลปลาไหล
เทมปุระเทมปุระค่ะ ของหัวหน้า
วากิว
โอเค ทานให้อร่อยนะคะ
ผมลงไม้ผมข้าวไก่เดี๋ยวผมเลย
กดยังยัง
กดแล้วกดแล้ว
เนื้อวากิวค่ะโอตารุ เลยกาแฟที่โอตารุค่ะนี่เดี๋ยวเราจะเอาแก้วกาแฟกลับบ้านกันคนละใบนะคะ
การใส่
น่ารักค่ะ
นี่ค่ะ กาแฟหนึ่งกลับบ้านแล้วก็เค้กค่ะ
ไม่เห็นจ้ะอ๋อ มันไม่เห็น
ค่ะกลุ่มของเรา
อ๋อ เดี๋ยวจะไม่ได้เพราะว่า
ยังไงคะกาแฟ
ยังไม่ได้กินเลย
โอเค
ยังไม่ได้กินเลยพี่จ๋า
เดี๋ยวไปชิมกันจ้าไอ้นาฬิกาที่โอตารุค่ะ ปูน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  อาหารมื้อดึกที่ซูซูกิโนะค่ะ อร่อยมากใช่ไหมคะ เรากินอาหารมื้อดึกตอน3 ทุ่มจะ4 ทุ่มอยู่แล้วค่ะดูทางนู้นเป็นอะไรคะ ผัดผัก local อร่อยมากมายเหลือเราสามชามมีหมูชิ้นเดียว